สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับสู่เกมวันพีชเวียดนามกันด้วยนะครับผมก็อยู่ผม Pramj9 กันอีกเช่นเคยนะครับก็โอเคผมก็ยินดีต้อนรับสู่เกมวันพีชนะผมในช่วงวันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับผมอ่าเดินเรือนะก็เป็นกิจกรรมเดินเรือนะผมสำหรับ วันนี้ก็เป็น ขอพรจากพระเจ้านะผมอีกหนึ่งอันก็ ที่มาในกิจกรรมนี้ก็จะเป็นอ่าปาร์ตี้ซันจินะครับผมแล้วก็มี อ่าตีบอสนะผมอาคาอินุแน่นอนนะผม ส่วนร้านค้าซันจิเนี่ยผมแนะนำว่าให้เอาเป็นตัวมูล lucky นะผมจะคุ้มกว่าเนาะเผื่อใครที่แบบว่าไม่รู้จะเอาอะไรนะผมไม่ต้องไปเอาคัมภีร์เอาอะไรนะผมเอาแค่ lucky ก็พอแล้วผมเพราะว่ามันจะคุ้มกว่า พวกนั้นมันค่อนข้างที่จะใช้เยอะนะผมก็หมดประมาณสักสี่ห้าหมื่นอ่ะกว่าจะได้คัมภีร์หนึ่งอันเนาะ ส่วน lucky ของซันจิเนี่ยก็ใช้อยู่ประมาณประมาณสามหมื่นนะผม ใช้อยู่ประมาณอ่าใช่ประมาณนั้น ใช้อยู่ประมาณอ่าเจ็ดพันกว่าเพชรนะผมก็น่าจะได้แล้ว ได้มามันได้สูงสุดแค่สองอันเนาะ ส่วนกิจกรรมข้างในเนี่ยก็เป็นกิจกรรมปกติเลยนะผมมีลง rank เนาะผม arena นะ ที่เห็นเห็นเลยนี่ ลง rank arena ครับผมสี่รอบเนาะ มันก็ถือว่าคุ้มไหมก็คุ้มอยู่เราใช้ auto click ก็ได้นะผมก็ตั้งปุ่ม auto click เอาก็ ปล่อยเกม run ยาวๆเลยนะผมแพ้ชนะไม่เป็นไรนะผม เพราะว่ายังไงเราก็สู้แบบพวก top เซิร์ฟอะไรต่างๆของประเทศเขาไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าเขาเติมได้เนาะเราเติมไม่ได้เราก็ auto click ไปเลยนะผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการแลกดาวส้มนะเผื่อใครมีตัวละครห้าดาวเยอะก็มาแลกได้นะผมแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเปลืองกับสีม่วงเยอะนิดนึงนะผม เราต้องมีสีม่วงเยอะๆด้วยนะ ส่วนร้านค้านี้ไม่แนะนำให้ซื้อแล้วกัน ส่วนนี้ก็ผมจะแลกเป็นถังเนาะ มาได้อยู่สูงสุดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถังนะผมก็ประมาณสามสิบนั่นเองนะ อ่าเดี๋ยวใส่ให้ดูนะผมหนึ่งร้อยห้าสิบถังเนี่ย เนี่ยไม่ได้นะผมก็จะได้สูงสุดแค่สามสิบนะผม สามสิบเนี่ยก็คูณไปเลยครับผมห้าถังก็หนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองนะผมก็เราก็จะได้มีถังดองนะผมส่วนอีกอันหนึ่งผมก็จะเอาเป็นนี่นะผมแก้วนะแก้วเบียร์นะผมเพื่อเอาไปสุ่ม กิจกรรมเบียร์ถังเบียร์นั่นเองนะผมแล้วก็เราจะได้แบบเก็บถังใหญ่ด้วยนะผมอันนี้เป็นแก้วเล็กเนาะแก้วเบียร์นั่นเองนะผม อ่าแก้วเบียร์ก็ได้ยี่สิบนะผมก็สามร้อยนะ ก็ประมาณนี้สำหรับร้านค้านี้นะผมก็ส่วนตัวอื่นก็น่าจะเป็นสีม่วงนะผมเผื่อใครยาวเนาะ แล้วก็มี shop rank S นะผม นี่ อันนี้ก็ เอ่อมันไม่ใช่เหมือนแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนมันจะได้เป็นคัมภีร์นะผมก็ช่วงนั้นก็จะโหดง่ายมากเพราะว่าแต่ละกิจกรรมนี้ได้สุ่มสุ่มสุ่มรัวๆเลย สุ่มเพื่อ เอาการันตีใช่ไหมอีเวนต์ตัวละครนะผมส่วนอีเวนต์ต่อมาก็จะเป็นการสุ่มเอาคัมภีร์นะผมก็ถือว่าคุ้มมาก แต่เป็นคัมภีร์สายธรรมดาเนาะไม่ใช่สายพิเศษนั่นเองนะผมก็ผมว่าก็คุ้มนะถ้าอีเวนต์นั้นมันกลับมาเนาะ โอเคนะผมส่วนกิจกรรมก็ไม่มีอะไรนะผมก็วันนี้เนี่ยก็มีคนขอมาเนาะให้ผมแนะนำตัวละครหน่อยนะครับผมโอเคก็มีโคลอเซียมโผล่มาอีกหนึ่งอันนะผมผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วแหละเพิ่งเข้ามาก็มีนะผมก็มันน่าจะเป็นการดวลกันระหว่างเซิร์ฟนะผมข้ามเซิร์ฟนั่นเองนะ แต่ว่ามันติดอย่างเดียวคือไม่มีวิดีโอให้ดูนะผมถ้ามีวิดีโอให้ดูเนี่ยถือว่าโอเคอยู่นะแต่ว่าไม่ได้อาจจะมีก็ได้นะผมเพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมาเล่นเนาะก็ไม่ได้สังเกตอะไรขนาดนั้นนะ ก็ตอนนี้ก็เซิร์ฟเวอร์ผมก็ติดนะผม top สามนั่นเองนะผมเซิร์ฟเวอร์สองสองสองนั่นเองนะผม อ่านี่จะได้เป็นเหรียญดาวนะผมเอามาแลกเนาะ ก็ของรางวัลก็ตามนี้เลย ผมลองกดหาดูแล้วนะมันไม่มีเอ่อ replay ให้ดูย้อนหลังเนาะแบบแต่ละแต่ละเซิร์ฟมาเจอกันเนี้ยพอจะได้ดูแบบสนุกสนุกนิดนึงนะผมแต่ว่าไม่มีนะ ไม่มีเราก็แค่ได้แค่กดไลค์ให้เขานะผมก็ใครกดไลค์เยอะก็น่าจะเป็น top top นะผม จี เอ็ม นะผมโอ้โห จี เอ็ม มาแต่ไกลเลย ก็ไม่แปลกแล้วครับ โอเคนะผมก็มีคนขอมานะผมอ่าประมาณว่าแนะนำตัวละครที่ เล่นพวก PVP นะผมหรือผ่านด่านหรืออะไรต่างๆนะผมผมต้องพูดก่อนว่าถึงผมแนะนำได้นะผมบางทีตัวละครนั้นเราอาจหาไม่ได้ก็ได้นะผม เพราะว่าตัวละคร ค่อนข้างที่จะเยอะนะผมเยอะมากแล้วก็แบ่งเป็นช่วงๆเนาะ ถ้าช่วงยุคเริ่มแรกก็จะเป็นพวกตัวเก่าๆเลยก็ไม่แนะนำ ช่วงกลางก็จะเป็นพวกตัวใหม่ๆขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นพวกภาควาโนะอะไรต่างๆขึ้นมาเนาะ ส่วนใหม่ๆเลยก็เป็นพวก เอ็กเฮดนะผมตอนนี้ ก็ถือว่าเข้ามาเยอะมากแต่ถ้าให้ดีก็แนะนำเล่นตัวละครที่มันมาใหม่ๆจะดีกว่านะผมเพราะว่าค่อนข้างที่จะ หาได้นะผมแต่ว่าตัวละครยุคเก่าไม่ใช่ว่ามันไม่ออกนะออกเหมือนกันนะผมแต่ว่า damage อาจจะสู้ตัวใหม่ๆไม่ได้แล้วนะผม โอเคนะผม ก็เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละตัวแล้วกันแบบที่ผมว่ามันน่าสนใจเนาะแต่ว่าแบบพวก top เซิร์ฟอะไรต่างๆเขาไม่เล่นอ่ะแต่ว่าในมุมมองสำหรับสายฟรีนะผมสายฟรีเราเนาะเพราะว่าเราเติมไม่ได้แล้วกันเอาเป็นว่าคนไทยแล้วกันเนาะอ่ะ ผมแนะนำเป็นฮอคินนะผมหนึ่งตัวสายหมัดนะผมเป็นตัวละครที่ damage ถือว่ารุนแรงมากจัดจ้านมากนะผมสำหรับฮอคินตัวนี้นะ ก็ผมก็ยังเล่นอยู่นะเพราะว่าตัวละครมัน damage ค่อนข้างที่จะรุนแรง แล้วก็ตายยากด้วยนะผมเนื่องจากว่าก็ตามการ์ตูนเลยนะที่ว่ามีชีวิตอะไรต่างๆอ่ะก็เหมือนกันนะผมอันนี้ก็ damage รุนแรง ส่วนตัวละครต่อไปเนี่ยอ่า แนะนำเป็นตัวไหนดี เอ่อ ต้องเป็นตัวใหม่นะผม ตัวใหม่เนี่ยก็บองซาลิโน่นะผมหรือ คิซารุของเราเนี่ยเองนะผมก็น่าสนใจอยู่ตัวละครตัวนี้นะ แต่ว่ามันยังไงอะ ตัวละครใหม่ๆก็ไม่ใช่ว่าจะออกยากออกง่ายนะมันก็กลางๆอ่ะอยู่ที่คนมีถังซะมากกว่านะผมก็ใครมีคัมภีร์ก็แลกไปเลยนะผมจะดีกว่า ส่วนสายพิเศษเนี่ยมันก็แนะนำได้นะผมแต่ว่าคุณจะหายากนะบอกไว้ก่อน ถ้าสายพิเศษสีม่วงเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีตัวไหนที่น่าสนใจเท่าไหร่นะผมหรือผมไม่มีนั่นเองนะ ส่วนสายสีเหลืองเนี่ยค่อนข้างจะตัวเยอะเหมือนกันนะผมก็จะเป็นพวกโรเจอร์นะผม ก็ใครที่ชอบโรเจอร์ก็จัดไปครับผมเพราะว่าก็ยังเล่นได้นะเพราะว่ามาใหม่ด้วย แล้วทีมซันเป็นราชาโจรสลัดด้วยนะครับก็น่าสนใจอยู่แล้วนะผมสำหรับโรเจอร์นะผมตัวนี้นะผมยังไม่ได้รีวิวนะผมเพราะว่าสุ่มมาก็อัพอย่างเดียวนะไม่ได้รีวิวเลยถ้าใครอยากดูก็เม้นไว้แล้วกันเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้นะสำหรับโรเจอร์นะผม เผื่อแบบคนที่มีเยอะนะต่อมาเป็นริวรีคุกิวนะผมก็เป็นตัวละครผมว่า support เลยแหละตัวนี้ น่าสนใจอยู่นะผมสำหรับรีรีคุกิวนะผมก็ยืนแผงหน้าก็ได้แผงหลังก็ดีนะผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะ สำหรับรีคุกิวเนาะก็มีเหมือนกันนะผมแต่ว่าไม่ได้รีวิวอ่าถ้าใครอยากดูรีวิวสองตัวนี้ก็เม้นมาแล้วกันเดี๋ยวจะทำรีวิวให้เนาะ สำหรับสายพิเศษนะครับผม สองตัวนี้เลย ส่วนตัวที่ผมว่า damage รุนแรงที่สุดเลยนะสำหรับในเกมเนี่ยผมว่าเป็นมีฮอกนะผมหาไม่ได้ด้วย ก็มาในอีเวนต์เนาะสุ่มได้แค่การันตีแค่สี่ตัวนะผมก็ถ้าใครสุ่มออกเนี่ยถือว่าดวงคุณหมดแล้วนะผมในชาตินี้นะเพราะว่าสุ่มก็ไม่ออกนะผม ในคัมภีร์ก็ไม่มี เติมอย่างเดียวนะผมแล้วก็เราเติมไม่ได้ด้วยก็ top เติมเขาเติมได้เนาะ ก็ไม่เป็นไรเราสุ่มออกก็ถือว่าดวงเราหมดนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู top เซิร์ฟกันบ้างนะผมว่าเขาเล่นตัวอะไรนะผมอ่ะโอเคนะผมผมจะพูดก่อนนะโบอาแล้วก็ เอ่อไอ้นี่นะผมเอส สองตัวนี้คือสุ่มไม่ออกแล้วก็หาไม่ได้ด้วยนะผม ต่อให้เป็นสายธรรมดาเดี๋ยวยังไงคุณก็สุ่มไม่ออกนะผมไม่มีในคัมภีร์ด้วยนะผมแปลกมากเลย สองตัวนี้นะหาไม่ได้นะผม ลองหามาแล้วลองสุ่มดูแล้วก็ไม่ออกนะผม ส่วนต่อมาเนี่ยคน top เซิร์ฟคนที่สองเนี่ยเขาจะใช้เป็นบรอนซาริโนเหมือนผมแนะนำแล้วก็ โรเจอร์นะผม แล้วก็รีคุกิวนั่นเองนะผมก็แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ชอบตัวละครตัวนี้ตัวนั้นตัวนั้นนะผมส่วนตัวแล้วผมเล่นตามตัวผมชอบนะผมก็ถ้าชอบตัวไหนก็ปั่นนะผม ถ้าไม่ชอบตัวไหนก็ไม่เล่นนะผมก็ประมาณนั้นเนาะเราเล่นเกมให้มีความสุขนะผมเพราะว่าเรายังไงก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้วเนื่องจากว่าเขาเติมยัดแป๊บเดียวเขาก็ไปไกลแล้วนะผม damage ที่ต่างกันเว่อร์ๆเลยนะ ก็เป็นการแนะนำที่อาจจะไม่เด็ดขาดอะไรต่างๆเนาะก็ อี พี ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวละครที่ไว้เล่นสำหรับ PVP แล้วกัน แล้วก็ผ่านด่านแต่ละด่านนะผมแล้วก็ผ่านขั้นนั่นเองนะผมก็ ในส่วนหนึ่งก็ตัวละครมันต้อง combo กันด้วยนะผมก็ช่วยเพื่อนร่วมทีมได้นะผมแล้วก็มี passive ติดตัวอะไรต่างๆก็มันต้อง combo กันจริงๆนะผมถึงจะชนะแต่ละด่านแต่ละขั้น หรือ PVP นั่นเองนะผม ก็เอาง่ายๆคือ damage น้อยไม่ใช่ว่าคุณจะชนะเขานะผมกับ damage เยอะเนาะถ้าเรา damage น้อยไปตี damage เยอะก็ชนะก็มีนะผมเพราะว่าตัวละครอาจจะไม่สมดุลกันนั่นเองนะผมถ้าเน้นแต่พลังก็ได้แค่พลังครับผมแต่ว่าพวก skill อะไรช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมต่างๆก็ไม่มีนะ ก็ไว้ประมาณนี้เนาะ สำหรับตัวละครบางตัวเนี่ยก็ damage เยอะก็จริงนะผมแต่ว่าบางก็มีนะผมแต่บางตัวเนี่ยหนาเลย damage เบานะผมเหมือนจินเบตัวนี้นะผม damage ค่อนข้างจะหนักแล้วก็มิโลนะผมนี่เหมือนช็อปเปอร์อะไรต่างๆพวกนี้นะผมแล้วก็บัวเนี่ยก็โกงเลยแหละแต่ว่าหาไม่ได้นะ ถ้าพูดเอาง่ายๆคือ ตัวละคร damage อะไรต่างๆไม่สำคัญครับสำคัญอยู่ที่ skill ว่า combo กับตัวในทีมหรือเปล่านะผมตัวในทีมก็เยอะเหมือนกันนะ ก็ถ้าเอาโล่มามันก็จะซ้ำอะไรต่างๆนานาก็ต้องไปดู passive ด้วยนะผมสำหรับการเล่นเกมนี้เนาะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าเราต้องไปแปลเอานะผมมันไม่มีภาษาไทยเนาะถ้ามีภาษาไทยเราอาจจะจับ combo กันได้นะผม ก็ส่วนตัวแล้วผมไม่จัดนะผมผมเล่นตามความชอบตัวเองนะชอบตัวไหนผมก็ปั้นเอามาใส่ปั้นเอามาเล่นอะไรประมาณนั้นเนาะ เหมือนโรเจอร์เงี้ยผมชอบก็ผมมีคัมภีร์อยู่เจ็ดก็ผมจะเปิดเอาโรเจอร์หมดเลยนะผม แต่ว่าขอลองสุ่มดูก่อนเผื่อแบบมันจะออกมาผม โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะผมก็มีประมาณนี้แล้วกันก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะผมก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ